อ้าวเบ็ดจะหมดอีกปะโถเอ้ย เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์ แป๊บแป๊บคนดู ได้ยังหวัดดีนะ คนดูไกลเก้ามาดูแล้วหวัดดีครับผม มาเกมแรกเปิดเรื่องก่อน
มาพี่สองมา
อ๋อ
รออยู่เนี่ย
เชิญเชิญพี่มา
อะไรวะ อยู่ในกลุ่มเฉยเลย ดูดิไปอยู่ในกลุ่มเฉยเลย
เอ้าไหนอะเห็นว่าไม่เล่นกัน ไป ไงเล่นเกมหน้าเลยนะ ฮะ พี่เอาน็อกมา แป๊บนึงทุกคนแม่งเสียงสะท้อนด้วย ฝนตกเหรอครับ แป๊บนึงทุกคนแม่งเสียงสะท้อนด้วย ฝนตกเหรอครับ เนี่ยกลายไปไหน ได้ปะ สวัสดีครับ
พี่บอมพี่กายไปไหนอะ
ได้ได้ยินเสียงเกมยังเมื่อกี้แบบ
พี่พี่พี่
ได้ยินแล้วได้ยิน
พี่บอมพี่กายไปไหน
อ๋อนี่ขอบคุณโดเนทน้องพี่ปูด้วยนะพี่ปูเกมหน้าเลยนะพี่ปูขอบคุณแปดสิบบาทด้วยนะ อ๋อไม่ใช่สิบเก้าจุดสามห้าอันนี้เมื่อวาน ใครอยู่ไหมนะ ฝนตกเหรอพี่ไม่ได้ตกกับ เสียงสะท้อนเมื่อกี้พี่เปิดฟังตอนเปิด เหนียวมั่วเลย
พี่สองมานี่พี่สอง
ฮะ
มานี่มานี่มานี่
โอเคเดี๋ยวเจอกันเด้อน้องอาม เออน้องบอม
อะ ไม่
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นี้เองก็ได้เต้ พี่สร้างไง อ๋อ
มา สร้างเลย